ครับผมตอนนี้หมกหม้อปลาบึกของเชฟหนุ่มก็เสร็จเรียบร้อยน่าทานมากครับ ผักเปื่อยๆเดี๋ยวเรามา ทานแซ่บๆด้วยกันนะครับตักข้าวรอเลยครับ สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรครับวันนี้เชฟหนุ่มจะทำหมกหม้อปลาบึกตัวใหญ่ๆครับเชฟหนุ่มซื้อมาสองโลนี่เครื่องก็จะมี หอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็ขมิ้นมีขมิ้นใบมะกรูดแล้วก็จะใส่เห็ดใส่ใบแมงลักผักชีลาว ต้นหอมอันนี้ดอกหอมด้วยแล้วก็ กวางตุ้ง กระหล่ำผักกาดขาวเดี๋ยวมาทำหม้อใหญ่ๆทานแซ่บๆครับหมกหม้อปลาบึกบายเชฟหนุ่มภูธรครับ เราจะมาดูขั้นตอนการปรุงครับก่อนที่เราจะเอาไป ตั้งเตาครับเชฟหนุ่มก็จะใส่เครื่องที่เชฟหนุ่มตำลงไป เยอะๆเลยครับเครื่อง ใส่เครื่องลงไปครับ แล้วก็จะตามด้วย น้ำมันหอยครับ หมกหม้อ รสดีครับ เราจะหมกปลาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปลานี้มันน่าจะ น่าจะอันนี้แข็งหน่อย เพราะว่าถ้าเราเอาผักใส่เลยเดี๋ยวมันจะเละเกินไปเกลือหน่อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ขาดไม่ได้ของหมกหม้อก็คือน้ำปลาร้าเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปเลย เชฟหนุ่มอยากใส่ไข่อยู่ เดี๋ยวลองคิดดูก่อน สูตรเร่งด่วนของ สูตรของเราเอง แล้วก็ตามด้วย ปลาลงไปครับ ปลาเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไป ไม่ใส่แล้วไข่เอาสูตรนี้แล้ว เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเอาปลาไปนึ่งก่อนไอ้ไปตั้งเตาให้ร้อนๆก่อนถึงจะใส่ผักเพราะว่าถ้าปลาน่าจะเหนียวถ้าเราใส่ผักไปเลยผักมันจะเละเกินไป เนี่ยครับ หอมน่าทานเชียว ผงชูรสหน่อยนึง ไม่ยากครับเมนูง่ายๆใส่ลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปหน่อยนึงแล้วเราก็จะตั้งเตาครับ ใส่ลงไปครับนะครับแค่นี้ครับไม่ต้องคนครับ ทำให้ทั่วๆก็ตั้งเตาครับเดี๋ยวเราพอเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปโอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอตั้งเตาก่อน นะครับติดไฟตั้งเตาเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้เดือดแล้วเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ผมเดือดได้ที่เชฟหนุ่มก็จะใส่ผักลงไปครับใส่อันนี้ลงไปก่อนครับไอ้ กะหล่ำ กะหล่ำปลีเพราะว่ามันจะสุกเอาไว้ข้างล่างสุกช้า แล้วก็จะตามด้วย กวางตุ้ง ใส่ไปหม้อใหญ่ๆครับเต็มหม้อเดี๋ยวก็จะยุบเองครับน้ำก็น้ำผักก็จะออก ใส่ไปหม้อใหญ่ๆครับ รับรองเด็ดครับสูตรนี้เร่งด่วน แล้วก็ง่าย ต้นหอมกับอ่า ต้นหอมกับไอ้ ผักชีลาวไว้ใส่ที่หลังแล้วก็ใบแมงลักใส่ที่หลัง ครับใส่แล้วก็ปิดฝาไว้เลยครับ เดี๋ยวก็จะยุบครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกทีนึงง่ายๆครับ ครับระหว่างรอเดือดเชฟหนุ่มก็จะเอาครกมาทับไว้เพื่อไม่ให้ไอออก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ มาดูตอนนี้ก็เดือดกำลังได้ที่แล้วผักก็เริ่มยุบลงไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเหลือนิดเดียวครับผักไม่เหลือเยอะ แสงไม่ค่อยได้ครับเชฟหนุ่มทำอยู่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใกล้จะสุกครับ พอผักที่ว่ามันสุกยากๆเสร็จแล้วเชฟหนุ่มก็เอาต้นหอมกับผักชีอะไรเขาเรียกผักชีลาวครับใส่ลงไป เดี๋ยวเราค่อยใส่ใบแมงลักทีหลัง หมกหม้อปลาบึก แซ่บๆครับผม นะครับเริ่มได้ที่แล้วเชฟหนุ่มก็จะใส่นี่ครับใบ อะไรใบแมงลักหรือว่าผักอีตูครับใส่ลงไปครับแล้วก็จะเสร็จแล้วครับ รับรองเด็ดแน่นอนหมกหม้อปลาบึก ง่ายๆครับสไตล์เชฟหนุ่มภูธร ใส่ลงไปเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวปลาจะเละเกินไป อืมน่าทานมาก วันนี้ ถ่ายกล้องจับมือนึงทำมือนึงโอเคครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะตักใส่ถาดใหญ่ๆไปทานกันกับพี่ๆเขาเลยครับโอ้โห เดี๋ยววาง หาที่วางกล้องดีๆกัน เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะตักใส่จานไปทานกับพี่ๆเขาเลยครับจานถาดใหญ่ๆเลย โอ้ย น่าทานมาก หมกหม้อปลาบึก เนื้อนุ่มๆเลยครับใส่เห็ดใส่ ผักหลายๆอย่าง เนื้อปลาครับเดี๋ยวเอาใส่ถาดก่อน รับรองเด็ดแน่นอน หาชิ้นปลาที่เละหมดยัง หั่นเล็กเกินไปหรือเปล่าชิ้นปลา นี่ครับ ยั่วๆเลยครับปลาบึก เยอะอยู่ครับเชฟหนุ่ม ใส่ใบอันนี้ไปหอมมาก
ทำงาน
หมกหม้อปลาบึก
อร่อยไหม
น่าจะอร่อย มันเละหมดแล้วอะหนุ่ม คนผัก
อันนี้มันอ่อมเลย
หมกหรืออ่อมไม่รู้ ถาดใหญ่ๆเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทานหน้าบ้านกันครับ มีผักเต็มหม้อเลย
เอ้าอันนี้มัน
หมกหม้อปลาบึก ครับผมตอนนี้หมกหม้อปลาบึกของเชฟหนุ่มก็เสร็จเรียบร้อยน่าทานมากครับ ผักเปื่อยๆเดี๋ยวเรามา ทานแซ่บๆด้วยกันนะครับตักข้าวรอเลยครับ